สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ E60 นะฮะดีเซลขอ full set แล้วก็มีระบบเปิดปิดวาล์วแบบท่อนอกนะครับ ไปดูงานกันทำอะไรไปบ้าง คันนี้นะฮะก็เริ่มจากท่อออกฝั่งเดียวนะครับ เราก็ ไม่ต้องให้ลูกค้าเปลี่ยนกันชนนะฮะ custom เป็นออก 2 ไปเลยนะฮะเป็นฝั่งละ 4 เหมือน M5 E60 นะครับ ปลายใช้เป็น forged carbon นะครับมาเหมือนซูเปอร์คาร์มากๆนะครับหม้อเป็น EURO ARTS EXHAUST มีโล่เปิดปิดวาล์วนะฮะ คันนี้งานดัดท่อ CNC full นะฮะ จนถึง downpipe นะครับ ลองฟังเสียงครับว่าคันนี้จะโหดแค่ไหนนะครับ ตอนเย็นรถเยอะแล้วนะครับ อาจจะลองไม่เยอะนะครับ ประมาณนี้ดีกว่า ก็ E60 นะฮะ จัด EURO ARTS EXHAUST ชุดท่อ ระบบเปิดปิดวาล์วนะครับ เป็น Valvetronic นะฮะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะครับ อัตราเร่งก็ขับสนุกเลยเพราะเปิดวาล์วเพราะรอบสูงมันจะเดินได้ลึกและ แรงกว่าเดิมนะครับ เพราะไอเสียมัน flow ได้ดีกว่าเดิม ส่วนปิดวาล์วเนี่ยก็ off ก็เงียบนะฮะ on วาล์วก็ท่อดังตามแบบฉบับของท่อ EURO ARTS EXHAUST นะครับ เลาะตัวนี้ทำมารองรับการจูน stage 2ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะฮะใช้ BM E60 นะฮะอยากได้ชุดท่อสูตรดีๆแบบนี้นะฮะอย่าลืมอาร์ทท่อซิ่งเป็นตัวเลือกจะให้เราจูนจบเป็น stage 2เลย เราก็จัดจบให้ได้นะครับ ครบชุดสนใจยังไงชุดท่อเฟี้ยวๆใส่สำหรับ BM E60 EURO ARTS EXHAUST ท่อที่มีระบบเปิดปิดวาล์วเหมือนท่อนอกแต่ราคาคนไทยนะครับ มาที่อาร์ทท่อซิ่งได้เลย จบแน่นอนสูตรลับหญิงต้องรอนะครับ ขอบคุณครับ